ครับผมชื่อเด็กชายฤทธิชัย ดำสีใหม่วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ 3 เรื่องอ่านป้ายได้สาระ บทนี้มีข้อคิด ป้ายที่ติดตามถนน ชักชวนให้ผู้คนขับรถดีและปลอดภัย ประโยคส่วนประกอบ ถูกระบอบตามสมัย รู้ศัพท์ใช้ฉับไว พูดก็ได้เขียนก็ดี บลื้นเสียงเครื่องยนต์ดังแล้วเงียบไป บลื้นบลื้นเสียงเร่งเครื่องยนต์อย่างแรงแล้วผ่อนคันเร่ง แต่คราวนี้เครื่องยนต์ยังคงดังเบาๆ ต่อเนื่องพร้อมที่จะใช้งาน นี่แหละครับงานประจำทุกเช้าของคุณพ่อกับผมสองคนพ่อลูก คุณพ่อไม่ใช่ช่างซ่อมเครื่องยนต์ แต่พอจะมีความรู้อยู่บ้าง ส่วนผมมาคอยเป็นลูกมือครับ เจ้าโกร่งรถยนต์กระบะคันนี้เป็นสมบัติของคุณปู่ ยกให้คุณพ่อของผมหลังจากที่ท่านเกษียณอายุราชการ ถ้านับอายุจริงแล้วเจ้าโกร่งแก่กว่าผมหลายปีครับ สภาพรถจึงเก่า จะติดเครื่องทั้งทีก็สั่นไปทั้งคัน เผลอๆจามดังๆ ประตูรถอาจจะหลุดก็ได้ แต่ถึงจะเก่าจะแก่อย่างไร เจ้าโกร่งก็ยังมีสิ่งทันสมัย เป็นสติ๊กเกอร์รูปหัวใจสีชมพู มีข้อความว่า รักเมืองไทย ร่วมใจทำดี ติดที่รถให้เห็นเด่นสะดุดตาเชียวครับ คุณพ่อใช้เจ้าโกร่งเป็นพาหนะคู่ชีพไปทำงาน ให้ความรู้แก่เกษตรกรในการประกอบอาชีพทำนา ทำไร่ ทำสวน ซึ่งคุณพ่อเคยเล่าว่าได้น้อมนำแนวพระราชดำริการเกษตรทฤษฎีใหม่มาอบรมเกษตรกรให้ทำเกษตรบนพื้นฐานความพอเพียง พึ่งพาตนเองและคำนึงถึงสภาวะแวดล้อม บางทีก็ใช้เจ้าโกร่งบรรทุกสารพัดอย่างเช่น ต้นกล้า ปุ๋ย ดิน เครื่องมือทางการเกษตร เกษตรกรที่นี่มีความพร้อมที่จะพัฒนา การทำงานของคุณพ่อไม่คำนึงถึงวันหยุด บางครั้งเกิดปัญหาภัยแล้งน้ำท่วม ศัตรูพืชระบาด คุณพ่อจะรีบเร่งไปช่วยเหลือทันที แก้ปัญหาเท่าที่จะทำได้ไปก่อน บ่อยครั้งจนชินตาที่ผมเห็นคุณพ่อลงจากรถอย่างหมดแรง ผมเข้าไปช่วยรับกระเป๋าเอกสาร คุณพ่อก็จะบอกว่าถือให้ดี อย่าทำหล่น ในนั้นมีโครงการที่จะต้องพัฒนาอยู่หลายโครงการ ทำให้ผมเข้าใจว่า ไม่ใช่แต่นักเรียนเท่านั้นที่ทำโครงงาน ผู้ใหญ่ก็ต้องทำเหมือนกัน วันนั้นคุณพ่อจะขับเจ้าโกร่งพาผม น้องแป้งหอม และคุณแม่เดินทางไกล ไปชมงานมหกรรมยานยนต์ที่ศูนย์แสดงสินค้า คราวนี้คุณปู่ไปด้วย ท่านบอกว่าจะไปช่วยดูรถ ดูเส้นทางออกจากหมู่บ้านเป็นถนนดินแคบๆ ข้างทางเป็นคูน้ำเล็กๆ ที่มีน้ำเอ่อล้นตลอดทั้งปี ทอดยาวขนานไปกับถนนของหมู่บ้าน จนถึงถนนใหญ่ ระหว่างเดินทางเราจะไม่นั่งเฉยๆ แต่ชวนกันอ่านเลขจากป้ายทะเบียนรถคันหน้าบ้าง บวกเลขทะเบียนบ้าง ถอดรหัสตัวพยัญชนะหน้าตัวเลขป้ายทะเบียนบ้าง ว่าอ่านอย่างไร เป็นพยัญชนะตัวที่เท่าไร เพื่อพอเบื่อก็พากันอ่านป้ายตามเส้นทางที่ผ่าน ระวังรถสวนเสียงแป้งหอมอ่านแล้ว ต่อด้วยคำถามที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบ หมู่บ้านของเรามีการทำงานหลายอย่าง ทำไมต้องระวังแต่รถของชาวสวนล่ะคะ คุณแม่ก็ต้องทำหน้าที่อธิบาย คุณพ่อครับ ขับรถให้เร็วกว่านี้เถอะครับ มีป้ายบอกว่าขับช้าๆ อันตรายครับ ผมบอกด้วยความเป็นห่วง ป้ายเตือนว่าให้ขับรถช้าๆ เพราะถ้ามีอันตรายจะได้หยุดรถได้ทัน ถ้าขับเร็วหยุดรถไม่ทันจะเกิดอันตราย พ่ออธิบายซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ แล้วก็เข้าใจเมื่อเห็นคุณพ่อขับรถช้าๆ หลบก้อนดินก้อนใหญ่ๆ ที่หล่นขวางทางอย่างระมัดระวัง ก้อนดินนี่เองคืออันตราย ถ้ารถมาเร็วๆ หักหลบไม่ทันอาจเกิดอุบัติเหตุได้ คิดแล้วหวาดเสียว คุณพ่อขับรถมาถึงทางแยกถนนใหญ่ มีสัญญาณไฟแดงทำให้ต้องหยุดรถอยู่นาน คุณปู่ครับ คุณปู่สังเกตเห็นเหมือนผมไหมครับ ทางแยกสามเส้นทางที่มีไฟแดงขึ้นรถติดทุกทางเลยครับ เขาไม่น่าจะมีไฟแดงเลยนะครับ รถจะได้ไม่ติด ผมพูดไปมองไฟแดงไป ไม่ใช่อย่างนั้น แหลม แหลมเอ๊ย คุณปู่ท้วง เขามีไฟแดงเอาไว้ห้ามรถไม่ให้วิ่งมาตรงทางแยกพร้อมๆ กัน เป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ แล้วเปิดไฟเขียวเฉพาะทางที่ให้รถวิ่งสลับกันไป อุบัติเหตุก็จะไม่เกิด เอ๋ ถ้าคิดอย่างนี้โตไปแหลมจะขับรถได้ไหมนี่ คุณปู่เป็นกังวล เมาไม่ขับ คราวนี้ผมอ่านในใจแล้วครับ ผมว่าป้ายข้อความนี้เป็นปริศนา ผมไม่เข้าใจว่า เมาอะไร เมาจากการดื่มสุราอย่างเดียว หรือหมายรวมเมาอย่างอื่นด้วย เช่น เมาจากการเสพสิ่งเสพติด เมาใจ แต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเมาแบบไหนก็ไม่ควรขับรถทั้งนั้นแหละครับ ปัญญาอยู่ที่คนเมา เขาไม่ยอมรับว่าเขาเมา มีแต่คนอื่นบอกว่าเขาเมา การแก้ปัญหาจากคนอื่นบอกไม่ได้ผลเท่ากับตนเองรู้ปัญหาของตนเอง แล้วจะแก้ปัญหากันให้ลุล่วงได้อย่างไรล่ะครับ นี่แหละที่เป็นปริศนาค้างคาใจผม พี่แหลม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ แป้งหอมถาม ถ้าแป้งหอมอ่านป้ายโรงเรียน ป้ายสถานีตำรวจ หรือป้ายสำนักงานของส่วนราชการนะ จะรู้ได้ว่าเป็นตำบล อำเภอ จังหวัดใด ส่วนป้ายอื่นๆ บอกรายละเอียดไม่ชัดเจน ผมบอกน้อง คุณพ่อขับรถด้วยความระมัดระวังมากขึ้น เมื่อวิ่งมาถึงถนนสี่เส้นทาง ผมสังเกตเห็นว่าคุณพ่อขับรถตามเส้นทางที่บอกไว้บนแผ่นป้ายจราจรสีเขียวที่อยู่ข้างบนเหนือถนนและกำลังจะชิดซ้ายตามป้ายสัญลักษณ์ขึ้นทางด่วน คุณแม่ส่งเงินให้คุณพ่อเป็นค่าผ่านทาง ไชโย ผมร้องอยู่ในใจ พอขึ้นทางด่วนถนนโล่ง มีรถน้อยผมคิดว่าคุณพ่อคงจะเร่งความเร็วรถให้ฉิวปลิวลม แต่คิดผิดครับ ผมเห็นป้ายไฟกะพริบสีเหลืองบอกความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้อ ผมแอบถอนใจ เพราะรู้ว่าคุณพ่อจะต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างแน่นอน ขับไวไปวัด ป้ายข้อความท้ายรถวัดคันหนึ่งที่แซงขึ้นไปเหมือนจะให้สติคนขับรถทั่วไป เรามาถึงสถานที่งานแสดงมหกรรมยานยนต์ ผมรู้สึกเหมือนหลุดโลกพลัดหลงเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง ก้าวแรกสัมผัสไอเย็นฉ่ำจนหนาวเยือก แสงสว่างจ้าส่องวูบวาบไปทั้งงานมองละลานตาพร่าพราย เสียงประชาสัมพันธ์เชิญชวนด้วยภาษาไทยสำเนียงใหม่ไม่คุ้นหู เสียงเพลงกระหึ่มโหมมารอบทิศทาง มีบริษัทต่างๆ นำรถที่ผลิตในประเทศและเข้าจากต่างประเทศมาแสดง ทำให้เห็นความก้าวหน้าของอุ อู่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ แถมยังมีสาวสวยยืนข้างรถแจกยิ้มหวานชวนมองทั้งรถทั้งคน คุณปู่และคุณพ่อเดินสอบถามพนักงานขายรถ และรับเอกสารแนะนำรถยนต์มาศึกษา โดยคำนึงถึงความจำเป็นในการใช้งาน สมรรถนะของรถผม ความเหมาะสมกับรายรับรายจ่าย ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และยากที่จะตัดสินใจ ผมได้แต่ช่วยถือเอกสารให้และตั้งใจจะนำข้อมูลในเอกสารไปค้นคว้าทำโครงงานที่เกี่ยวกับรถยนต์ พฤติกรรมการขับรถยนต์ ป้ายข้อความท้ายรถยนต์กับความหมาย ป้ายจราจร และป้ายของหน่วยงานต่างๆ ผมมีงานส่งคุณครูแล้วครับ ส่วนคุณปู่และคุณพ่อจะใช้เจ้าโกร่งรถกระบะคู่ทุกข์คู่ยากของท่านต่อไป หรือซื้อคันใหม่ ผมไม่อาจเดาใจได้ครับ ขอบคุณครับ